ก็สวัสดีครั้งครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ทุ่งกระเจียว ทุ่งที่หนึ่งครับ
คุณคะ เขาไปถ่ายตรงไหนคะ
จะให้ดูชมแบบ อิ่มใจเลย มารอบนี้ เยอะกว่าครั้งที่แล้วพอสมควรครับดอกกระเจียว ห่างกันแค่สิบวันนะ แต่เขาบอกว่ามันออก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ย ถ้าเต็มร้อยน่าจะ ปลายเดือนพอดีพอดี ถ้าเป็นเช่นนี้
ตรงไหนสวยคะ
จุดนี้ออกเยอะที่สุดแล้วครับ
ต้องยืนอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแต่คนชอบ
อ๋อ ต้องถ่ายจุดนี้เนาะ
<laughs> ครับ
แล้วแต่หันไปทางไหน
ตรงนี้หนากว่าเพื่อน
ตรงนู้น แล้วตรงนู้นจะถ่ายมองเห็นไหม
ไม่ไม่แน่ใจก็เยอะถ้าย้อนแสงหรือเปล่า ดวงอาทิตย์มันตั้งบนศีรษะเรา ก็เลยดูยาก
ออส จ้าจ้า
<laughs> จุดนี้ออกเยอะที่สุดแล้วครับ
ค่ะ นั่นถ่ายทำวิดีโอเหรอ
ผมทำวิดีโอทำ YouTube ด้วย <laughs> ครับ
อ๋อทำ YouTube
สิบวันที่แล้วผมก็มา
รถคนเดียวพอมาถามพวกนี้ก่อนได้จะ
ที่ผมอยากมา ผมนึกว่าวันนี้มันจะครึ้ม นึกว่าจะได้ดูหมอก
อ๋อ มันไม่เคลียร์
วันที่ยี่สิบหกที่แล้วก็มาทีหนึ่งละ
จะไปนี่จะได้กลับเร็วๆได้กลับทันรู้ทันได้
เข้าใจ
เพื่อพี่เขาจะไปกับนี่คนนี้เขาจะจอดรถเองเออให้ลงไป
เงียบเลย
มา
นี่เขาบอกว่าถ่ายอีกแถวตรงนี้
ตรงนี้สวยเออเนี่ย
สวยที่สุดแล้วเขามาทำ
โอเคโอเคอ่ะ
YouTube
อ่ะพี่นั่งอันนี้มา
ไหนกล้องอยู่ไหนอะ
พี่เอาตรงนี้มาพี่เอากล้องตัวเองมา ตัวถ่ายเองพี่เองเอาตรงนี้เอาตรงนี้มา ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่พี่ตรงนี้เสร็จตรงนี้เลยไปเสร็จตรงนี้เลย
มาสิ แล้วเขาไม่มาเลยเหรอ
อ่ะพี่อ่ะ
จุดที่สวยที่สุดไม่มาถ่าย
พี่บอกขึ้นหน่อยพี่เบี้ยบอกขึ้นหน่อยบอกขึ้นหน่อย อ่ะ action อ่ะ หน้าที่หนึ่งนะที่หน้าที่หนึ่งนะคะ
แล้วเขาไม่มาเหรอ
หนึ่งสองสามพี่เอาไปแล้วครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สามลูกละอ่ะอ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวไปถ่ายพี่กับพี่แจ๊คกันสองคนก่อน
มา
เพราะว่านี้คือว่าเดี๋ยวให้เขาติดต่อรถเข้าจะรับส่งกันเองออกกันเองดูตรงที่จอดรถ
เออ
นี่เราก็กลับที่เดิมไปเร็วๆเร็ว
แล้วแล้วเออแล้วแล้วตันก็จะไปกับเขาใช่ไหม
ไปกับที่เดิมนั่นแหละไปกับพวกนี้เดี๋ยวให้เลย
เออให้เขาไปเลย
เราจะไม่ต้องเสียเวลามันช้าเราไป
อืม หน้าไม่ใหญ่เหรอ
มามา นี่ยกนี้ยกนี้ยกนี้ อันนี้พี่อันนี้ มือซ้าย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 ออกไปคนละคนละเบ้ไปข้างข้าง
อ๋อ
ข้าง ข้างไปก่อน อันนี้
สองมือนี่
เอามือนี้เออสองมือก็ได้สองมือเดี๋ยวเดี๋ยวเอามือตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ อ่ะเอามือนี้ เดี๋ยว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 พี่ไปเรียกว่าตรงนี้ส่วนหน้าไม่สวย โอเค
มุมมุม
อ่ะ
ไอ้นี้ก็เห็นมุมนี้มั่ง
คนละมุมเดี๋ยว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 
นี่มุมนี้
พี่ถาวรจะกลับกับรถตู้รถรถต่างหากนะเขาเดี๋ยวให้
ไปกับไปกับ
พี่กับตันกลับไปกับเขาหนูจะไปที่เดิมกัน